สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านศุภาลัยพรีมาวิลล่าพุทธมณฑลสายสามหลังนี้อีกแล้ว โอเคนะครับ ใครที่ติดตามคลิปที่หนึ่งนะครับ กับคลิปที่สองไปแล้ว ก็อย่าลืมดูคลิปนี้เลย คลิปนี้คือห้องครัว มีตู้อบ มีไมโครเวฟ ห้องครัวใหญ่มากๆ บวกกับ laundry room นะครับ คือห้องซักผ้าซักรีดนะครับ แล้วก็มีโซนซักล้าง ต้องห้ามพลาดคลิปนี้ และคลิปสุดท้ายก็จะเป็นคลิป ห้องอเนกประสงค์ มีห้องน้ำในตัวนะครับ อย่าพลาดเนาะ หลังนี้ทำทั้งหมด สี่ คลิปนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ โอเคเนาะ อ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาตามมาเลยดีกว่า ตามมาครับ หลังคาโรงจอดรถนี่เลย สวยจริงๆ ผมจะบอกให้ว่างานเนียบมากๆนะครับสำหรับใครที่ ดูแล้วก็ มาดูคลิปนี้ ถ้าใครยังไม่ดูก็อย่าลืมกลับไปดูนะครับ งานเนียนจริงๆ งานเขาดีจริงๆเนาะ นะ อ่าแล้วก็ประมาณนี้ นะครับ แถมยังมีห้อง อเนกประสงค์นะครับ ห้องเก็บของเล็กๆใต้หลังคาโรงจอดรถอีกสวยด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับ terrace นะครับ สไตล์แบบเข้ากับตัวบ้านเลยนะครับ อาจจะมองว่า ทางโครงการสร้างมาแบบนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้เราต่อเติมนะครับ ถ้าใครยังไม่ดู อันนี้คือคลิปที่สองนะครับ terrace หน้าบ้านนะครับ อย่าลืมติดตาม อ่ะ เข้าเรื่องกัน ตามมาอยู่หลังบ้านนะครับ ห้องเก็บของแวบๆ <laughs> โอเค นี่มีหน้าต่างด้วย จริงๆอ่ะน่าจะทำเป็นห้องนอนแม่บ้านด้วยซ้ำนะผมว่าเหมาะมาก เพราะว่าข้างในเผื่อปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับ เอาไว้เสียบพัดลมได้นะครับ อ่ะ ตรงนี้เป็นอีกหลังหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าคลิปนี้แหละเป็นห้องครัวนะครับ หลังบ้าน ซึ่งเราสร้างเหมือนเป็นบ้านชั้นเดียวแยกออกจากตัวบ้านเลย โครงสร้างนะครับ งานฐานรากแยกกัน ฐานรากเป็นเสาเข็มไมโครไพล์นะนะครับ ซึ่งรู้สึกว่าอันนี้จะลงแปดหรือลงหกก็ไม่รู้นะครับ หลังนี้ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็แข็งแรงจริงนะครับ แล้วก็ทำมาเนี่ย หลังต้องบอกว่าทั้งทั้งหลังเลยนะ ทั้งหมดเลยใช้ระยะเวลาการทำประมาณสักเจ็ดหรือแปดเดือนผมจำไม่ได้นะครับ เพราะว่างานละเอียดมากแล้วก็งานเยอะมากนะครับ ตอนนี้ลงลงไมโครไพล์นะ ผ่านไปแล้วเนี่ย ยังไม่มีแบบการทรุดตัวไม่มีอะไรเลยนะครับ นิ่งมากแล้วก็แบบโอ้โหดูแบบ เหมือนได้บ้านใหม่อ่ะเป็นหลังเลยนะอ่ะมองทางนี้อาจจะไม่เห็นเท่าไหร่ต้องมองจากทางนี้นะครับอ่ะเข้ามาเลย ต้องบอกว่าตรงเนี้ยระหว่างตรงเนี้ยที่ผมเอามือทาบเนี่ย อันนี้คือฝั่งตัวบ้านตัวบ้านของโครงการนะ คือบ้านของลูกค้าเลย และส่วนนี้เป็นส่วนที่ต่อเติมนะครับ ส่วนที่ต่อเติม ซึ่งเจ้าของบ้านออกแบบไอเดียคือไม่อยากให้ไปฝากกับตัวบ้าน เพราะว่าถ้าเอาไปฝากกับตัวบ้านเมื่อไหร่เนี่ย ต่อให้คุณลงไมโครไพล์มันก็จะเกิดรอย crack เล็กๆ เป็นเส้นผม เป็นเส้นร้าวบางๆนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่าเจ้าของบ้านหลังเนี้ยเขาเลือกได้ เพราะว่าอะไรเนื้อที่หลังบ้านเขากว้างมากนะครับเขาลึกมากเขาเลยเลือกได้ แต่สำหรับใครที่ซื้อบ้านเดี่ยวหรือทาวน์โฮมเนี่ยบางทีพื้นที่จำกัด ไม่สามารถแยกแบบนี้ได้ก็ทำติดไปเถอะไม่เป็นไรหรอกนะครับ ถ้ามันเกิดรอยร้าวก็เดี๋ยวนี้มีซิลิโคนเป็นหลอดบีบนะคุณทำเองได้เลยนะครับ รอยร้าวก็หายไป ถามว่ามันพังมันอะไรไหมไม่หรอกนะครับ แต่แบบนี้มันก็ดีมีสไตล์ในการแยกส่วนออกมานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นพื้น terrace นะครับ เป็นพื้นไม้เทียมนะครับ เป็นรอยต่อระหว่างตัวบ้านเนี่ย เวลาเขาออกมาเนี่ย ก็จะออกจากบ้านแล้วก็มาห้องครัวนะครับ ตรงนี้เป็นฝั่งตัวบ้าน โอ้ยร้าวแล้วนี่ นี่ร้าวแล้วดูสิ อันนี้เป็นของโครงการนะไม่ได้เกี่ยวกับผมนะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ตรงนี้ตัวบ้านก็เดินออกมาเสร็จก็มาห้องครัว ห้องครัวก็แยกออกจากตัวบ้านเลย แต่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นครัวหนัก ซึ่งครัวในตัวบ้านของเจ้าของบ้านก็มีนะครับ built-in สวยมากนะครับ แต่อันนี้เป็นครัวหนักเอาไว้แบบทำอาหารแบบ โอ้โหอาหารไทยๆอ่ะเรียกว่าครัวไทยว่าอย่างนั้น เพราะว่าครัวไทยเป็นครัวหนัก ครัวในบ้านเป็นครัวเบาเป็นครัวฝรั่งละกัน ตามภาษาที่เราเรียกกันนะครับ โอเคเนาะแต่ก่อนจะเข้าไปเนี่ยนะครับ ผมอ่ะผมให้ดูก่อนแล้วกัน จะได้มีกำลังใจ ผมจะได้พูด ให้ดูก่อนให้ดูก่อน นี่สวยงาม อ่ะประมาณนี้ แต่เรายังไม่เข้าไป ขออารัมภบทนานนิดนึงอย่างที่ผมบอกว่าตรงเนี้ยแยกส่วนใช่ไหมตรงเนี้ยเขามีหลังคา อันนี้คือหลังคาที่ผมต่อเติมโอ้โหลมเขาดีจริงๆอ่ะ และตรงเนี้ยข้างบนนี้ก็จะเป็นหลังคาตัวบ้านนะครับนะครับ โอ้โห สวยงาม ผมจะบอกว่าถามว่าทำไมผมอยากยืนตรงนี้นานๆ เพราะมันเป็นช่องลมครับ ท่านผู้ชมมันเป็นช่องลม ลมเนี่ยนะครับ จะวิ่งผ่านช่องเนี้ยเยอะมากและบ่อยมากนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า คือคนที่คิดไอเดียเนี้ยนะครับ ก็เก่งจริงนะครับ ก็คือเจ้าของบ้านนั่นแหละ <laughs> ผมก็ช่วยนะครับ ช่วยช่วยกันนะครับ ก็หลังคาผมทำเกยกันนิดนึง สังเกตนะหลังคาที่ต่อเติมทำเกยกันนิดนึง แล้วหลังคาตัวบ้านของเขาเนี่ย เวลาฝนตกลงมาเนี่ย มันจะไม่ลงเขาเรียกว่าอะไร มันจะไม่ลงตรงที่ผมยืน อ่ะมองจากทางนี้ก็ได้นี่ จะไม่ลงตรงที่ผมยืน เว้นแต่ลมแรงๆเนี่ยมันถึงกระเซ็นมานะครับ เพราะว่าหลังคาตัวบ้านเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันก็จะไหลไปลงหลังคาที่ต่อเติม หลังคาที่ต่อเติมก็จะไหลไปลงรางน้ำที่ผมทำไว้นะครับ ก็เป็น step กันแบบนี้ ค่อยกันแบบนี้ อันนี้หลังคาตัวบ้าน นี่หลังคาที่ต่อเติม เวลาฝนตกก็ลงมาทางนี้นะครับ มันไม่มีฝนแบบย้อนขึ้นมาฟึบอย่างนี้ ไม่มีนะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดีย แต่ที่สำคัญก็คือตรงนี้มันคือช่องลมอย่างที่ผมบอกคือช่องลมอากาศมันจะ flow มากนะคุณดูต้นไผ่น่ะปลิวใหญ่เลยนู่น เนี่ย เนี่ยมันมาจากช่องลมที่ผมยืนนะนุ่นเห็นไหมครับ ใบพัดเห็นไหมโอเคเนาะนะครับโอ้โหพัดแรงมาก เนี่ยเหมือนเป็นช่องลมแล้วก็ดีมากๆนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะอันนี้ก็ทำเป็นหลังนะครับทำประตูกระจกสไลด์มีการขึ้นบัวตีกรอบสีขาวหน้าต่างก็มีมีคิ้วบัวด้วยข้างบนสวยงามนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหน้าต่างประตูมีมุ้งลวดหมดเนาะอ่ะขออนุญาตนะครับขอเข้าไปข้างในข้างในก็ต่างระดับสังเกตไหมเวลาฝนตกอ่ะถ้าฝนตกโอ้โหตกหนักมากๆยังไงน้ำไม่เข้าไปห้องครัวแน่นอนผมบอกให้ดูสูง สิบ สิบสองเซนโดยประมาณสิบเซนสิบสองเซนโดยประมาณนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาเข้าไปห้องครัวแล้วนะครับอ่ะขออนุญาตขอเช็ดเท้าก่อน เช็ดเท้าก่อนโอเคเดี๋ยวมันจะเลอะผมบอกเขาอ่ะเข้ามานี่ ห้องครัวโอ้โห ต้องบอกว่านะครับใช้ของคิงหมดเลยนะครับบริษัทคิงคงดีใจไม่มากก็น้อยเนาะนะครับเพราะว่าชุดนี้นะครับผมซื้อของคิงหมดเลยแล้วก็เป็นรุ่นที่ผมใช้ประจำด้วยนะครับซึ่งรุ่น Platinum Nova นะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้เราใช้เป็นรุ่นหลักนะครับต้องต้องบอกว่าบานรุ่นนี้ใช้เป็นรุ่นหลักถามว่าทำไม ผมตอบให้เลยว่าปัญหาน้อยที่สุด จะเกิดปัญหาน้อยที่สุดแล้วก็มีความแข็งแรงก็เลยเลือกใช้รุ่นนี้แหละถ้าเป็นครัวแบบ hardcore เนี่ยผมว่าพวกเนี้ยทน แต่ว่าถ้าเป็นทำครัวมินิมอลเบาๆคุณจะใช้อะไรก็ได้นะครับมันดูแลรักษา ตามสภาพที่คุณใช้งานนะถ้าแบบนี้โอ้โหบอกให้ว่าแม่ค้าไปใช้เนี่ยยังทนเลยนะครับอันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขาสปอนเซอร์ก็ยังไม่ได้แม้แต่บาทเดียวนะครับของคิงนะบอกให้นะครับแต่ที่เลือกใช้เพราะว่าเราไม่อยากจะมีปัญหาเรื่องหน้าบานแค่เราทำงานของเราเนี่ยงานห้องครัวเนี่ยปัญหาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็เยอะพออยู่แล้วถ้าต้องมีหน้าบานมีมีเป็นภาระเราอีกเนี่ยเราเลือกใช้ที่มันไม่มีปัญหาดีกว่านี่ผมพูดตรงๆนะ นะครับงานก่อสร้างเนี่ยไม่ใช่จะจบกันง่ายๆนะครับเจ้าของบ้านบางท่านก็ไม่ได้อะไรเยอะนะครับโอเคงานประมาณนี้ผ่านแต่บางท่านก็ดูรายละเอียดแม้กระทั่ง ฝุ่นเม็ดหนึ่งก็ไม่ได้อันนี้ผมพูดผ่านคลิปนี้เลยไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีไม่ใช่ผมเอามาว่าไม่ใช่นะครับ แล้วแต่คนเราก็ทำตามความพึงพอใจให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับหลังนี้ก็เหมือนกันนะครับ สวยงามจริงๆนะครับต้องบอกว่างานดีนะครับแต่ว่าผมต้องบอกว่าต้องขอโทษผ่านคลิปนี้คือเราทำช้าไปนิดนึงเพราะว่างานละเอียดมันเยอะนะครับแล้วก็อยากให้งานออกมาปานีตที่สุดแล้วก็เป็นอย่างที่ผมพูดก็คือปานีตจริงๆเนาะอ่ะประมาณนี้เลยนะครับงานฐานรากเริ่มตั้งแต่เสาเข็มไมโครไพล์นะครับทำแยกส่วนจากตัวบ้านนะก็ยืนด้วยตัวของมันเองนะครับเวลามันทรุดมันก็จะลงพร้อมๆกันนะครับไมโครไพล์นี่ก็ตอกลึกไปประมาณหลังนี้รู้สึกว่าจะสิบเก้าหรือยี่สิบเมตรผมไม่แน่ใจ นะครับรายละเอียดไมโครไพล์อย่าเอามาเถียงกันว่าทำไมไม่ตอกถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดคือดินดานทำไมตอกแค่สิบเก้า สิบแปดหรือบางบางท่านก็ อ่ามาว่าว่าคุณต้องยี่สิบเอ็ดเท่านั้นจริงๆอ่ะไม่ใช่นะครับท่านที่เอามาพูดบางบางคนนะย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมอธิบายว่าไมโครไพล์ทำไมต้อง ตอกยังไงนับความลึกยังไงนะครับผมเคยสอนไปแล้วเนาะอ่ะผ่านมาคลิปนี้นะครับ ผมบอกว่าห้องครัวหลังนี้เนี่ยปูกระเบื้องรอบด้านเลยนะสี่ด้านกระเบื้องผนังอ่าพูดถึงกระเบื้องผนังปูรอบด้านเลยโหแบบเต็มจริง สวยงาม นะ นะครับซึ่งทุกๆอันเนี่ยเขาใช้เป็นกระเบื้องตัวเดียวกันหมดเลยก็คือกระเบื้อง เป็นอิฐสีขาวที่ผมใช้ประจำแล้วมันก็สวยแม้กระทั่งขาเคาน์เตอร์ ตรงนี้ ทั้งหมดเลยเป็นกระเบื้องตัวเดียวกันหมดนะครับดังนั้นเวลา เราดูแลเนี่ยเราดูเราเดินเข้ามาดูเนี่ยมันดูง่ายแม้กระทั่งกระเบื้องเสียเรา spare ง่ายนะครับเราเปลี่ยนได้ง่ายเนาะแต่ที่เด่นไปกว่านั้นก็คือ top ของเขาเนี่ยเขาใช้เป็น top หิน อ่ะ top หินคุณดูความหนา หนา หนามากประมาณเซนสองเซนนะครับหนา นะครับ top หินตรงนี้สามารถซื้อมานะครับแล้วก็ให้ร้านหินเนี่ยมาติดตั้งได้นะครับก็คือวัดขนาดนะครับ ทางช่างของสอแสงทองเนี่ยก็จะวัดให้ลูกค้าสามารถจ้างช่างหินมาติดตั้งได้เลยหรือนะครับ ให้นะครับบริษัทหินเนี่ย มาติดต่อกับบริษัทแสงทองก็ได้นะครับเราก็จะ contact กันเนาะหินประมาณนี้ก็สวย นะครับหลังๆเนี่ยผมหันมาแนะนำลูกค้าว่าใช้หินก็ดีนะครับถ้ามีเงินหน่อยถ้ามีอ่าเขาเรียกครับความสามารถหน่อยก็ใช้หินดีกว่าผมแนะนำเนาะมันแข็งแรงแล้วมันก็ดูสวยนะครับสวยยังไงผมพามาดูใกล้ๆ นี่การเจียเขา มีการเจียขอบมีมนแล้วก็จะมีตรงเนี้ยมีคิ้วยื่นออกมานะครับเวลา อ่าเขาเรียกว่าอะไรครับเวลาอะไรหกอะไรมันก็จะลงพื้นมันก็จะไม่ลงหน้าบานนะครับมันก็จะสวยอีกแบบหนึ่งเนาะมันเป็นมิติของเขาและการหินเนี่ยนะครับแล้วก็ได้ระยิบระยับสวยงามรอยต่อก็จะน้อยนะครับส่วนมากก็จะมาต่อตรงที่มุมตรงเนี้ย นะครับต่ออยู่หน่อยนึง ครับเพราะเข้ามุมยังไงเขาก็ต้องต่อกันอยู่แล้วนะครับ เนาะ หลังนี้รู้สึกว่าจะใช้หินแค่สองแผ่นนะครับก็มีรอยต่อแค่จุดเดียวนะครับก็สวยงามแล้วก็ยังมีบัวอีกนะครับตรงนี้ก็ ทำบัวรอบเลยสีดำนะครับ สวยงามเนาะ นะก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าจะเอาหินก็ได้นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับหลังๆเราก็นิยมเนาะอ่ะตรงนี้ก็ยังมี top หินข้างบนอีกนะครับ ประมาณนี้อันนี้วางคงวางของได้เลยข้างบนนี้นะครับไฮไลท์ของเขาคือนี่ไมโครเวฟ built-in แล้วก็ตู้อบ built-in นี่เปิดได้ เปิดสินี่ตู้อบ built-in นะครับ หมุนปรับระดับได้เลยนะครับ แล้วก็ไมโครเวฟ built-in กดปึ๊บนี่ย่างในตัวด้วยนะครับตรงนี้เราก่อเป็นอิฐมวลเบานะครับแล้วก็ทำการปูกระเบื้องนะครับเป็นงาน อ่าเป็นงานครัวปูนนะครับแต่ถ้าบางที่นะครับเขาจะเป็นงาน built-in เช่นเป็นเป็นไม้เป็นไม้หมดก็ได้นะครับหลังๆเนี่ยเราเริ่มมารับงาน built-in ด้วยแต่ว่าเรายังรับไม่เยอะช่างเรามีชุดเดียวเองน้อยแต่ถ้างาน อย่างเงี้ยช่างเรามีประมาณตอนนี้สองร้อยกว่าคนละเยอะมากนะครับทำได้คุณภาพเหมือนกันเนาะถามว่าอันไหนดีกว่ากันระหว่างงานไม้กับงานปูน ความดี ข้อดีข้อเสียมีทั้งสองอย่างดีคนละแบบ งาน built-in คุณก็จะได้อารมณ์ความสวยงาม มันก็จะดูเนี้ยบดูสวย แต่ข้อเสียของเขาก็คืออะไร มันจะไม่ค่อยทนนะครับ ถ้าคุณใช้ไม้ไม่ดีอย่างเงี้ย มันก็จะบวมปลวกก็จะขึ้นนะครับ งานปูนก็จะได้อารมณ์แบบแข็งๆ แต่ความดีของเขาคือมันแข็งแรงนั่นแหละ มันแข็งแรงนะครับ อารมณ์มันจะแข็งแข็งอ่ะเนี่ยก็ได้ความแข็งแรง อยู่ที่คุณเลือกกระเบื้องมาแปะแล้วกันนะครับ คุณจะเลือกแบบไหนเนาะอ่ะ ตรงนี้นะครับไฮไลท์เหมือนกันตู้ circuit ตู้ circuit เนี่ยเราใช้มิซูโน่นะครับ ซึ่งเราลาก main ไฟมาจากบ้านหลักของเขา เราลาก main ไฟมา และเอาตู้ circuit เนี้ยโยงใช้บ้านที่ต่อเติมเนี่ยสองหลังที่ผมทำขึ้นมาก็คือหลังนี้หลังนึงแล้วก็อีกหลังนึงคือห้องอเนกประสงค์ที่มีห้องน้ำนะครับ เราเชื่อมกันสองหลังเนาะ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ทีนี้ผมจะมาลงรายละเอียดนะครับ อย่างรวดเร็วตู้แขวนเนี่ยนะครับ ก็ลูกค้าสามารถซื้อมาได้เราติดตั้งให้ฟรีนะครับ รวมอยู่ในราคาแพ็กเกจเนาะนะครับแม้กระทั่งพวกเนี้ย อันเนี้ยยังหุ้มอยู่นะนะครับใต้เคาน์เตอร์แล้วก็ปูกระเบื้องให้หมดเลย คุณดู อ่าปูกระเบื้องให้หมดเลยสวยงามนะครับนะครับ ถ้าสองหลุมมันก็จะมีสองท่อเนาะอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ลิ้นชักรุ่นเดิมอ่าอันนี้อะไรบานอะไร อันนี้บานเดี่ยว บานเดี่ยวแล้วก็ปูกระเบื้องให้อ่าเก็บของเก็บอะไรได้นะครับ สวยงาม นะครับ ตรงนี้ก็บานคู่นะ บานคู่กับปูกระเบื้องให้เหมือนเดิม สวยงามข้างในเต็ม สวย อ่ะประมาณนี้ ตรงนี้เป็นบานถังแก๊สนะครับ บานถังแก๊สสังเกตนะนะครับ ข้างล่างมันจะมันจะเท่ากับพื้นห้องครัวเลยนะครับ เพื่อให้เข็นถังแก๊สเข้าไปได้นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เตาแก๊สอ่ะซื้อมาติดตั้งให้ฟรี อันนี้เป็นเตาหัวใหญ่เลยสำหรับทำอาหารแบบเต็มที่นะ เปิดไฟได้ไหม นี่สวยงาม เปิดไฟได้ด้วยนะครับ ฮูดดูดควันนะครับ เปิดพัดลมได้อะไรได้นะ กำลังดูดโหดูดแรงมาก เนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกัน อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันห้องครัวนะครับ ไม่ได้ผมไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเยอะเนาะอ่ะตรงนี้สามารถวางตู้เย็นได้ตู้หนึ่งตู้ ประมาณสักหกคิวเจ็ดคิวนะครับ ตรงนี้ได้ตู้หนึ่งมีปลั๊กไฟให้ด้วย นะครับปลั๊กไฟบนเคาน์เตอร์ก็มีให้สองจุด ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะพาไปดู laundry room นะครับอ่ะเปิดประตูออกไปได้เลยนี่เป็นประตูกระจกสไลด์นะนะครับ สามารถทะลุไปอีกฝั่งได้นะครับ ก็เปิดปึ๊บเสร็จเห็นไหม นะครับ ตรงนี้มีหน้าต่างให้ด้วย ตรงนี้ก็เปิดหน้าต่างนะครับ ถ้ามันอับมากก็เปิดหน้าต่างก็ปิดมุ้งลวดนะครับยุงก็ไม่เข้าเนาะ นะครับ มีดีไซน์นะครับ หน้าต่างให้ด้วยนะครับในห้องครัว อ่ะมาที่ห้องซักผ้า ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างเหมือนเดิมทางซ้ายมือผมแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นประตูออกไปโซนซักล้างนะครับ ขออนุญาตเปิดประตูนะ มันอับนิดนึงตรงนี้นะครับ เป็นที่วางเครื่องซักผ้าวางเครื่องซักผ้านะครับมีท่อน้ำทิ้งมีท่อน้ำดีมีปลั๊กไฟให้พร้อมเลยหนึ่งเครื่องสบายๆตรงนี้เสียบปลั๊ก วางเตารีดรีดผ้าได้สบายๆถามว่าร้อนไหมเปิดประตูเลยเปิดหน้าต่างได้เลยตรงนี้นะครับระบายอากาศ นะครับนะครับไม่ร้อนนะครับถ้าร้อนก็พัดลมมาวางนะครับก็ประมาณนี้ laundry room นะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวออกมาด้านนอกนะครับ ตรงนี้โซนซักล้างนะครับโซนซักล้างก็เอาไว้ตากผ้าได้นะครับแล้วก็วางถังน้ำปั๊มน้ำตรงนี้เราทำสอง step นะ นี่ตรงนี้ step ล่าง step บนนะครับยกถังน้ำขึ้นผมบอกแล้วว่าหลังนี้รายละเอียดเยอะมากนะครับนะครับตรงนี้นี่เป็นทางเดินใช่ไหม อ่ะจริงๆเราสามารถวางราวตากผ้าที่เป็นสแตนเลสได้เลยนะยาวๆได้เลยอันหนึ่งเนาะข้างหลัง นะครับยังมีทางเดินเดินได้ด้วยอันนี้เว้นจากรั้วโครงการห้าสิบเซนบางคนถามว่าทำไมบ้านเราเบี้ยวเพราะว่าเราเบี้ยวตามรั้วเพราะเราเว้นห้าสิบเซนเท่ากับรั้วโครงการเลยสังเกตนะมุมนั้นน่ะรั้วมันหักไปเห็นไหม นะครับเราก็เลยจะต้องทำแบบนี้เนาะอ่ะตรงนี้เป็นทางเดินตรงนี้เป็นบ่อดักไขมันไม่ใช่บ่อดักเป็นถังดักไขมันนะครับเจ้าของบ้านซื้อมาไว้ด้านนอกนะครับสำหรับดักก่อนลงบ่อผักเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้เลยคร่าวๆเนาะตรงนี้มีฝ้าระแนงด้วยนะครับเสริมเติมแต่งเข้าไป นะครับก็คือจัดเต็มเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวรายละเอียดนะครับอีกหลังหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูนะว่าเป็นยังไงและหลังนั้นก็จะเป็นคลิปสุดท้ายด้วยนะครับอ่ะตามมาได้เลยตามมาทางนี้ครับ เดินผ่านทางนี้เลย ใส่รองเท้าก่อนโอ้โหลมดีจังยืนอยู่ตรงนี้ลมแรง เนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ลมแรงมากนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งเลยนะครับแล้วก็จะมีห้องอเนกประสงค์ด้วย นี่เลย อ่าถ่ายเข้าไปข้างในก่อนครับสวยงามห้องน้ำก็สวยเห็นไหมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน เนาะ โอเคนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าใครอยากติดตามนะครับกด subscribe กดกระดิ่งได้เลยนะครับผมจะพาไปดูบ้านหลายๆหลังที่ผมทำที่ผมต่อเติมที่บริษัทสอแสงทองการช่างต่อเติมนะครับของเราจดเป็นรูปแบบในบริษัทเลยนะนะครับนะครับก็มีความเชื่อถือแน่นอนนะครับก็คือไม่ต้องห่วงนะครับเรารับผิดชอบงานทุกหลังอยู่แล้วนะครับเราไม่มีลูกค้าบอกว่าเราทิ้งงานเราไม่เคยทิ้งแน่นอนทำหลังไหนจบหลังนั้นแน่นอนผมการันตีเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่รับชมจนถึงตอนนี้นะครับถ้ายังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากต่อเติมก็อยากให้ add ไลน์มาได้เลย ไอ ดี ไลน์จะแปะอยู่ในหน้า YouTube กับในหน้า Facebook ทุกช่องทางนะครับใครอยากโทรมาสอบถามก็มีเบอร์แปะอยู่ในหน้า Facebook ด้วยนะครับโทรมาได้เลยมีพนักงานแอดมินนะครับสาวสวยคอยรับสายนะครับ เหนื่อยมากๆเลยยังเหลือคลิปหนึ่งนะครับอย่าลืมติดตามเดี๋ยวผมจะไปถ่ายอีกคลิปหนึ่งแล้วไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ